สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ศุภโชคเกษตรปลายแถว จะมาอัปเดตสวนที่เคยถ่ายไว้ให้ดูครับจากเมื่อปีที่แล้วก็ต้นเล็กๆตอนนี้ ได้แล้วครับสองเมตร พุ่มสวยๆนะครับ นี่คือล่ำซำนะครับ หลังจากที่ปลูกปนป่าโมกไว้ เอาโมกออก อีกประมาณ สองสาม เดือนก็จะล้อมแล้วครับ ไซส์นี้นะครับประมาณไม้สองนิ้ว สวยมีเสน่ห์ครับ โอ้พอดีมาเจอคนงานแต่งพุทธครับเดี๋ยวดูหน้าหน่อยดิ จ้าเอ๋ยิ้มหน่อย ถ้าทางไม่ ล่ำซำทั้งนั้น ปลูกไปเถอะล่ำซำครับเดี๋ยวก็ถูกรางวัลที่หนึ่งครับถ้าใครปลูกล่ำซำรับรองว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถูกครับ ซื้อไปเรื่อยๆครับ ไม่ถูกชาตินี้ก็ต้องถูกชาติไหนก็ไม่รู้ เห็นความสวยงามของล่ำซำ แปลงนี้น่าจะสองปีครับ ไม้สองปีครับเนี่ย แล้วก็จะมีแซม ปีกว่าๆแต่หลักๆคือสองปี สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด ห้า สอง แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่งนะครับ สำหรับไม้ไทย ทุกชนิดแล้วก็ล่ำซำ แต่ที่สวนเราปลูกล่ำซำเป็นหลักนะครับ เพราะชอบชื่อเขาแล้วก็ทรงเขาสวย โทรมาปรึกษาได้ครับถามสอบถามได้ครับ อ้าว คลิปนี้ ให้ดูแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะนานเกินไป สวัสดีครับ